สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ สิบแปด นะฮะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายการ รายงานสภาพน้ำท่วมอยุธยานะฮะ ตรงนี้คือบริเวณป้อมเพชรนะฮะ ป้อมเพชร เป็นไฮไลท์สำคัญของอยุธยา แต่อยุธยานี่เมืองมรดกโลกนี่ไฮไลท์แทบจะทุกจุดนะฮะ แล้วมีเรื่องเล่าตำนานพงศาวดารนะครับทุกจุดเหมือนกัน อันนี้แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แม่น้ำเจ้าพระยา โน่นนะเจ้าพระยาใหญ่เลย เข้ากรุงเทพเลย ปทุม นนท์ กทม อ่าวไทย แล้วด้านนี้นะฮะ ด้านนู้นนะฮะ หลังป้อมเนี่ยก็คือแม่น้ำป่าสักนะฮะ วัด วัดพนัญเชิง หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะฮะ แต่ตอนนี้ลงไป บรรยากาศไม่ได้ ธรรมดาตรงนี้จะเป็น เป็นทางเดินนะครับ ด้านโน้นก็เป็นวัดนางกุย วัด วัดพุทธไทยสวรรค์ วัดชัยวัฒนารามนะ เลยไปเนี่ยนะฮะ ไปทางด้านเหนือ ตรงนี้ก็วัดอะไร วัดบางกระจะนะฮะ ล่นไปทางนู้นก็มีหมู่บ้านจีน หมู่บ้านโปรตุเกส หมู่บ้านญี่ปุ่น ตรงนี้ก็หมู่บ้านโปรตุเกสนะฮะ ฮอลันดา โอเค นะครับ รายงานสภาพน้ำนะฮะ โห นี่น้ำแรงนะฮะ น้ำแรงน่าดูเลยนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ มาบรรจบกับแม่น้ำป่าสักตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเลย ตรงที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะ นะครับ สภาพโดยรวมน้ำทั้งแม่น้ำป่าสัก แม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ ก็ลงมาประมาณ ห้าหก เซนนะครับ ลงมา ห้าหก เซนนะครับ ถ้าไม่มีพายุนะฮะ คงจะลงแน่ๆนะฮะ อากาศเย็นก็มาแล้ว แต่ตรงนี้นะฮะ โอ้โห ได้กลิ่นหอมของดอกไม้ ดอกรักดอกอะไรเนี่ยฮะ หอมบรรยากาศอยุธยาเมืองมรดกโลกนะครับ น้ำคงไม่ท่วมแล้วนะฮะ คงจะทรงๆและลงแล้วนะครับ พูดถึงในแม่น้ำ เอ่อ แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสักนะ แต่ว่าในทุ่งเนี่ยเรียกว่าก็ยัง ยังทรงๆ และอาจขึ้นขึ้นลงๆเป็นบางที่ ครับ โอเคนะครับ ตรงที่ป้อมเพชรเนี่ยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และกด Subscribe นะฮะ ติดตามผมด้วย แล้วจะมีคลิปอะไรดีๆ สนุกๆ มาเล่าให้ฟังนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ